ผมจะมาแนะนำนะครับปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูง แต่ละรูปแบบนะครับ วันนี้เอามาสี่รุ่นเนี่ยเหมาะกับงานแบบไหน เราไปฟังกันครับ วันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับปั๊มฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยทุกวันนี้มันมีบทบาทต่อชีวิตต่อเอ่ออยู่ตามบ้านทุกบ้านนะครับต้องมีนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเลือกซื้อเลือกใช้แบบไหน เพราะว่าด้วยเฮ้ยรูปแบบมันเยอะมากนะครับ ผมเลยสรุปและแนะนำนะครับกับยี่ห้อ Flow Energy ครับเพราะด้วยมีบริษัทนะครับอยู่ที่ประเทศไทย สามารถเคลมมีประกันอยู่ที่ไทยได้เลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องซื้อจากต่างประเทศหรือว่าซื้อจาก dealer อื่นๆ เพราะว่าวันนี้ dealer ที่ขายกันใน ออนไลน์ทั่วไปนะครับ บางทีเนี่ยผมมองว่าเขาขายแล้วเขาทิ้งเลยครับพอขายแล้วทิ้งเลยเนี่ยพอมันเสียมามันไม่คุ้มใช่ไหมครับ กับการที่จะซื้อปั๊มอีกตัวมา ใช้ไปได้ฉีดได้สามทีพังอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจึงแนะนำ Flow Energy นะครับ เพราะว่าเขามีศูนย์ที่ไทย เสียซ่อมอะไรถูกนะครับ เพราะอะไรถูกเสร็จมันก็ cover เราได้ครับ เพราะว่าชีวิตอย่างช่างแอร์คนคนหนึ่งเนี่ย ผมบอกเลยใช้ปั๊มดีไม่ดีเป็น สิบ ตัวครับ อย่างผมนี่ผ่านมือมาแล้วนี่ก็เกือบเกือบสิบตัวละ เพราะอะไรครับ มันใช้งานหนักครับ งานแอร์เป็นงานหนักนะครับ เราจะรู้ได้ไงครับว่าควรใช้แบบไหนนะครับ อย่างตัวแรกตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เป็น เจ เจ็ด เหมาะกับแม่บ้านก็ได้ แม่บ้านอยู่บ้านน้ำหนักเบาๆ ยกถือสะดวกถือง่ายนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ล้างรถฉีดหน้าบ้านนะครับ ในราคา สองพัน กว่าบาท แล้วประกัน หนึ่ง ปีทุกตัวนะครับ ตัวนี้เนาะไม่หนักมากนะครับ เป็น body พลาสติกแล้วก็ดูแล้ว หยิบจับสะดวกนะครับ ถือง่ายนะครับ น้ำหนักเบา แต่ข้อเสียตัวนี้ผมมีอย่างหนึ่งคือเสียงอาจจะดังไปหน่อย เสียงมันอาจจะไม่ได้เงียบมาก เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์แบบ cordless ไม่ใช่ brushless นะครับ และมาตัวที่สองครับที่ผมแนะนำนะครับ ก็เป็นรุ่น Flow Energy รุ่น เอ็ม หก นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเป็นตัวตัวหนึ่งที่เสียงค่อนข้างที่จะเบา แล้วก็เรื่องความแรงก็แรงในระดับหนึ่งโอเคเลยครับ แรงกว่าตัว เจ เจ็ด ขึ้นมา อันนี้ เจ เจ็ด หนึ่งร้อยห้า บาร์ ตัวนี้ดูสเปคหน่อย โอเค ตัวนี้ร้อยบาร์ก็พอๆกับตัว เจ เจ็ด แหละครับ แต่ตัว flow ลิตรน้ำตัวนี้มัน หกจุดห้า ลิตรนะครับต่อนาที ก็ถือว่าแรงนะครับ แล้วก็ทำงานเงียบนะครับ ทนทานนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นมอเตอร์แบบอ่า brushless โดยไม่มีแปรงถ่านนะครับ ใช้งานกันยาวๆ แต่มีเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแค่นั้นเองนะครับ ปั๊มทุกตัวเนี่ยผมต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ มันก็เหมือนเครื่องยนต์นะครับที่ใช้ไปนานๆแล้วคุณไม่ได้ถ่ายน้ำมันนะครับ พวกซีล O-ring มันเจอความร้อนหนักๆเข้า เพราะน้ำมันมันเริ่มเสื่อมเนี่ย มันก็สะสมความร้อนไปในลูกสูบนะครับ มันน้ำมันเครื่องไม่เกิดการหล่อลื่น พอไม่เกิดการหล่อลื่นครับ มันมันเกิดการ run โดยที่น้ำมันเครื่องเสื่อมประสิทธิภาพทำให้ซีล O-ring ท่านก็เสียครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Flow ไม่ต้องห่วงนะครับ มีอะไหล่ทุกตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม เก้า ที่หลายๆคนติดใจนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็แรง ผมต้องบอกว่าแรง แรงทั้งนี้ทั้งนั้น ตัวนี้ ตัวนี้มอเตอร์ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สองพันแปดร้อย รอบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาร์ อันนี้ แปด ลิตรต่อนาทีนะน้ำอ่ะ โอ้ ก็แรงเข้าไปอีก ราคา เอ็ม หก สามพัน กว่า อันนี้ สี่พัน ต้น M M เอ็ม เก้า นะครับ สี่พัน ต้น แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับ สเปคจริงๆไม่ได้ต่างจาก เอ็ม เก้า นะครับ แต่ตัวนี้ที่มีเพิ่มเข้ามาคือตัวปรับแรงดัน ถ้าท่านอยากปรับแรงดันได้ ปรับเบาได้เร่งแรงได้นะครับ ก็แนะนำเป็นตัว บี หนึ่ง นะครับ ปรับแรงดันได้ อะไหล่มีทุกตัวนะครับ ผมแนะนำเลยนะ ปั๊มโฟลซื้อไปไม่ผิดหวังครับ อย่างผมเนี่ย ผมซื้อปั๊มมาหลายตัวนะครับ ซื้อมาแล้วซื้อมากองนะครับ เพราะอะไร เราไม่รู้จะหาซื้ออะไรที่ไหน สองหาซื้อได้ก็แพง ผมซื้อปั๊มตัวละหมื่นกว่าบาท ยี่ห้อสีฟ้าฟ้าเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า ถามว่าดีไหมดีครับ แต่เวลาเสียมาอะไหล่โคตรแพง พอแพงเสร็จ ผมได้ปั๊มอย่างนี้อีกตัวหนึ่งเลย ผมก็เลยซื้อปั๊มอย่างนี้มาใช้แล้วมันติดใจครับ พอติดใจ ตอนนี้เสียไหม ก็มีอาการเสียบ้างครับ เนื่องด้วยหนึ่งผมไม่ได้ถ่ายน้ำมัน หรือบางทีไปเจอน้ำสกปรกครับ พอน้ำสกปรกสิ่งสกปรกมันเข้าไปอยู่ในตามวาล์วตาม จุดต่อต่างๆ มันก็เกิดการตันนะครับ เพราะว่าพอดีกองมันอาจจะหลุดลอดออกไปได้ พอมันตันเสร็จมันก็ไม่แรง ไม่แรงเราก็ส่งศูนย์ไปนะครับ ซ่อมไม่กี่ร้อยนะครับ ซ่อมหลักร้อย ถ้ามอเตอร์ไม่ได้เสียจริงๆผมซ่อมหลักร้อย แต่ถ้าอย่างอื่นนะครับ หาไม่ได้ ยี่ห้ออื่นนะครับหาไม่ได้ แล้วก็หาซื้ออะไรไม่ได้ด้วย แล้วก็ซ่อมแพงนะครับ ผมก็เลยแนะนำตัวนี้นะครับ ท่านซื้อไว้สองตัวสลับงานกันใช้ ตัวนี้เสีย ตัวนู้นส่ง ตัวนู้นส่งกลับมา ตัวนี้เสียสลับกันใช้ยังดีกว่าเลยครับ ดีกว่าการไปซื้อปั๊มแพงๆแล้วซ่อมแพงๆไม่คุ้มกันครับ แนะนำปั๊ม Flow Energy ครับ รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ผมก็ได้แนะนำนะครับปั๊มแต่ละรุ่นนะครับว่าควรใช้อะไรแบบไหนนะครับสำหรับท่านผู้หญิงใช้ตามบ้านสำหรับช่างแอร์ สำหรับช่างแอร์ก็ได้นะ เจ เจ็ด อะนะครับ เสียงดังหน่อยแต่ก็ใช้ได้ดีครับ แล้วก็ตัวนี้เสียงเงียบลงมาหน่อย แล้วก็ทนทานนะครับสำหรับช่างแอร์มือใหม่ครับ อันนี้สำหรับช่างแอร์มือเก๋า อันนี้สำหรับช่างแอร์มือเก๋าเก๋าอ่าอันนี้ก็คือว่ามันมีปรับแรงดันได้ก็สำหรับแบบฉีดฟีนให้กลัวมันล้ม แต่พวกนี้มันก็มีเทคนิคครับ เวลาเราจะฉีดฟีนแล้วฟีนมันจะล้มนะครับ เราดึงตัวฉีดออกมาให้ไกลนิดนึงนะครับ เพื่อให้การฟุ้งมันสูงขึ้น แต่ถ้าเราไปจี้อย่างเงี้ยนะครับ ปรับหัวให้ฟู แล้วก็จี้จี้ใกล้ๆก็คือท่านใช้ดุลพินิจพิจารณานิดนึงนะครับในการฉีดฟีนบางทีมันล้มและเสียหายกับบ้านลูกค้าได้ยังไงผมก็แนะนำปั๊ม Flow Energy แล้วกันนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีทุกตัวนะครับ อะไหล่ไม่แพงครับ แล้วก็คิดว่าเป็นปั๊มเบอร์หนึ่งที่ให้การดูแลลูกค้าดีที่สุดครับ